ต่อลายแคนกับพ่อสมบัติครับ มีหลาเลยครับพ่อ
มีหล่ะเด้อ
ครับ
เอาพอขึ้นก่อนเด้อ
ครับ
พ่อเนี่ยต่อไป ตัวนี้เด้อ นี่พ่อนี่ เด้อพ่อ
ครับ
เอามาเนี่ยโน้ตลงครับเนี่ย ตบน้ำเนี่ย
อ๋อครับ
มันเป็นยัง แต่เอาเนี่ย พ่อ
ครับ
นี่มาเนี่ยต่อไปเลยโน้ตลง
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้แล้วครับ
นี่เด้อนี่แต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 ่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ บ่ทันลง นี่นี่นี่แต่ นี่นี่ นี่นี่ตัวนี้ นี่เตะแต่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  นี่นี่ เอาไม่เด้อ ตาม เนี่ยมันจังอย่างเอา นะ เต แต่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  นี่นี่นี่ อย่าลงอย่าลง แต่ตัวนี้แต่เนี่ย อย่าเพิ่มอย่าลง
อ๋อครับ
แต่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 ทีเดียว แต่แต่ พ่อนั่นน่ะต่อไป
อ๋อครับ
นั่นน่ะมันไปเลย เพราะว่า คือยังตัวบอลนั่นมัน
ครับ
ลองวางมึงลองมึงดู
ได้แล้วครับ
นี่มันไป ตามตัวนี้ ตัวนี้ นั่นตัวนี้
บ่ครับ
ตัวนี้เด้อ เออ เพียตัวนี้ เนี่ย นั่นออกมา เนี่ยตัวนี้ เออนั่นๆวันนี้ไปของตัวเลยวันนี้แค่นั้นแหละเออนั่น
ได้แล้วนะครับ
เออนั่นไปถือต้องไปเลยนะไม่ไปที่ละไปของตัวเลยวันนี้แค่นั้นแหละนี่แหละ เออนั่นๆๆมันเป็นจังหวะไป ลองไหม เออไปเลยไปเลยลูกมันเป็นของมัน เออเดี๋ยวเออ เออเนี่ย เออ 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 บ่แม่น มีพิษหน่อยหนึ่งอยู่
ครับ
ธรรมดามันก็ตอนอย่างนี้นะ
ครับ
ไปเลยบัดเนี่ย เออไปเลยเออเออนั่นน่ะ เออนั่นน่ะนี่ถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วบัดนี้ลูกนี่นะเนี่ย
ได้ขึ้นแม่นบ่ครับ
เออนั่นน่ะนี่คือกันเบิด
นี่ก็ได้คือกันบ่ครับ อ๋อ
ว่าถ้าขอว่าเอาหมอเช็ดเกี่ยวกับตัวก็ขึ้นตรงนี้เลย ไปเลยนะไปนะเออตบน้ำ
อ๋อครับ
เออให้มันเต็ม ไปเลยบัดนี้เออน่ะ เออ นั่นละ เออนั่นนั่นนั่นนี่แหละเดี๋ยวมันมีตัวลงไปเด้
ได้คือกัน ครับ
อลองหยอดไปคือเกี่ยวไหมนะลูกเกี่ยวไปกันนะ เริ่มที่แรกเลยติดเสียดใส่ไว้มือตัวนี้เอาออก
อ๋อครับ
พอต่อไปบัดเดี๋ยวต่อไป ว่าแม่นว่าเขาจะบันทีเลยเนี่ยไปเนี่ย นั่นน่ะพอได้เขาจะว่าเอาเนี่ยลงไงนะ สองเทียสองเทียเด้อ อ๋อลอง
อ๋อสองเทื่อเนาะ
สองเทียได้ลูก
ครับ
ครับมัน เอาหันนี่สิว่าไปเลยนั่นเขาจะว่านี่ไปเลยเนาะไป
ครับ อ๋อ
นี่วิธีการร้องให้เขาว่าใส่คือว่าพอบอกลูกให้ใส่ซื่อ
ครับ ครับ
ว่าสิบ่แบบนั้นไปเลยนะเขาต้องพอจะโปมาแต่นแต่แดนแต่นแต่แดนแต่แดนแต่นแต่แดนหยอบได้พูดเนี่ยแต่นแต่แดนแดนแต่นแต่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 แดนแต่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  แต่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 สองเทียบ่แม่นแต่ นี่ เอาหันนี่เลยนะไปนั่นนี่เนี่ยจำไว้เด้อนี่เด้ออันนี้เกี่ยวแบบไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
แบบว่าให้มีลี่ลูกลงนะไป
อ๋อ
คันว่าตรงอินถ้วยเขาลง
ครับ
ว่าสิเป่าว่าลอยคือมาเห็นทั่วไปนะไปลูก
ครับ
อันนี้พอบอกแบบไม่ได้เนี่ย
ครับ
นั่นแหละเกี่ยวจำไว้เด้อเนี่ยคันว่าเกี่ยวกับโตขึ้นตัวนี้คือยังว่าหันละครับผมนั่นแหละเกี่ยวเกินว่าเกี่ยวได้เนี่ยครับผมนี่แหละ
ครับ ครับ
บัดนี้ก็สิรู้จักที่ไหนเนาะ
ครับ
นั่นแหละเกี่ยว แบบนี้มันเกี่ยวแบบว่าสมัยเก่าก็จริงแต่เขาเอาสมัยมาซ้อนให้แน่ลงห้องดนตรีเขานะ